เครื่องปั่นอเนกประสงค์ชาร์ปรุ่นกรองกาก ปั่นพร้อมกรองกากอาหารได้ง่าย ๆ
พี่เดียทำอะไรอยู่คะ
กำลังอ่านหนังสือวิธีการสอนลูกค่ะเผื่อจะเอาไปสอนลูกบ้างอะไรอย่างนี
อืม ค่ะ เมื่อ้กี้ฝ้ายไปตลาดมาเลยซื้อสับปะรดมาฝากพี่เดียค่ะ เห็นว่าอากาศร้อนๆ
โอ้ยขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวไปทำให้พี่เดียทานดีกว่าค่ะ
อยากกินชื่นใจแต่ว่าพี่ว่านะอยากจะให้มันเก๋หน่อยอะค่ะไม่อยากกินสับปะรดเป็นชิ้นๆฝ้ายลอง create เมนูมาอาจจะเป็นเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยดีไหม
ได้เลยค่ะ เอางี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำเมนู Pineapple Health Juice กันค่ะ
นี่สับปะรดที่น้องฝ้ายซื้อมานี่ดูหน้าตาช้ำฉ่ำนะเนี่ยท่าทางจะหวานแฮะ
ใช่ค่ะ
มีวิธีเลือกยังไงอะคะสับปะรดเนี่ยพี่เองก็เลือกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่หรอก
จริงๆแล้วนะคะ วิธีการเลือกเนี่ย เราจะมีสับปะรดแบบสองแบบก็คือ
ค่ะ
แบบฉ่ำกับแบบกรอบ
ค่ะ
ถ้าพี่เดียชอบแบบฉ่ำนะคะ อย่างที่ฝ้ายมาในวันนี้เนี่ย
เอออย่างนี้อย่างเงี้ยพี่ชอบ
เราก็ใช้อุปกรณ์ไฮเทคของเราค่ะก็คือนิ้วและหูนั่นเอง
คือ ไฮเทคสุดๆเลยค่ะ
ไฮเทคมากเลยนะคะ เราก็ดีดนะคะ ถ้าเสียงแปะๆนะคะ แล้วก็เสียงแน่นนิดนึงเนี่ยจะเป็นสับปะรดแบบฉ่ำค่ะเพราะว่าน้ำข้างในจะเยอะ
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นสับปะรดแบบกรอบนะคะ ถ้าเราลองดีดดูเนี่ย
ค่ะ
มันจะดังโปะๆแล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะแบบเหมือนกลวงๆนะคะ
คือดังแบบกลวงๆนิดนึงก็คือแปล่ว่าน้ำมันน้อยมันกรอบอย่างนี้ใช่ไหมคะง่ายแค่นั้นเลยเหรอ
ใช ค่ะ หรืออีก อีกวิธีหนึ่งนะคะ ง่ายกว่านี้อีก
ค่ะค่ะยังไงคะ
สับปะรดที่ลูกขนาดเท่ากันนะคะนำมาเทียบกันถ้าลูกไหนเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่า
ค่ะ
แสดงว่าน้ำเยอะกว่า
ง่ายๆแค่นี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใส่ไปเยอะไหมอ่ะ
อืมได้เลยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณนี้นะคะแล้วก็
ค่ะ ใส่โหระพาเพิ่มรสชาติ
ให้มันแซ่บนิดนึงมีกลิ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แซ่บๆ ค่ะ
แล้วจากนั้น
อ่าใส่น้ำเชื่อมเล็กน้อย อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบหวานมากก็ใส่มากค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะคะ เราจะใช้เครื่องปั่นอเนกประสงค์ที่มีอุปกรณ์กรองกากค่ะพี่เดีย ทำให้เราเนี่ยได้ดื่มน้ำผลไม้แบบเพียวๆ ไม่ต้องกังวลใจเลือกกากแข็งๆเลยค่ะ
โอ้ยเลิศเลยค่ะเดี๋ยวปั่นเลยไหมอยากกินแล้วล่ะ
โอเค เสร็จแล้วค่ะพี่เดีย
เดี๋ยวพี่แววแก้วให้
หยุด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 เลยค่ะพี่เดีย
ทำไมทำไมทำไมล่ะคะ
นี่ค่ะ เราทำน้ำผลไม้นะคะ วันนี้เราใช้สับปะรด ซึ่งตัวสับปะรดเนี่ยเราสามารถทำมาทำเป็นแก้วได้นะคะ นี่ค่ะ เราก็แค่ควานไส้ออกมานะคะ เราก็จะได้แก้วแบบนี้
อุ้ยตายแล้ว
เป็นไงเก๋ๆไหมล่ะคะ
กู๊ดไอเดียมากเลยค่ะแก้วนี้น่ารัก
ใช่ ทางนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าผลไม้ของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน อย่างนี้เป็นขนาดที่พอดีกับถ้วยแล้วก็ทำได้ค่ะ
โอ้โหเคล็ดลับน้องไฟฟูนี่เจ๋งมากเลยค่ะ
นี่ นอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังสวยงามด้วยนะคะ
ส่วนตอนนี้เนี่ยนะคะพี่ก็มีเคล็ดลับเหมือนกันนอกจากเคล็ดลับเก๋ๆดีๆของน้องฝ้ายฟูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วแม่บ้านยุคใหม่อย่างเราเนี่ยนะคะทำชีวิตให้ง่ายดายนะคะสะดวกทันสมัยปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะจริงๆแล้วเพียงแค่มีเครื่องปั่นอเนกประสงค์รุ่นกรองกากนะคะก็จะสามารถกรองกากในขณะที่ปั่นอาหารได้สามารถทำเครื่องดื่มสุขภาพได้หลากหลายบวกกับเคล็ดลับของน้องฝ้ายฟูเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของพวกเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
modern living อย่างแท้จริง
นี่นะคะพี่เดียถ้าเกิดว่าเราลองเปิดฝาออกมาดู เราจะเห็นอุปกรณ์กรองกากอยู่ข้างในนะคะ
เออกากอยู่ในนี้หมดเลยเนาะ
นี่
นี่ที่ได้ออกมาก็เป็นน้ำมีเนื้อนิดหน่อย นี่ปักร่มเข้าไป่จะได้เป็นแบบ
นี
tropical pineapple healthy juice
นี่
ไฮโซมาชื่อ
ไฮโซมากเลยค่ะ
เหมาะกับฤดูร้อนนะคะเอา cheers
เชิญค่ะ สดชื่นมากเลยค่ะ
หอมหวานชื่นใจค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะได้สูตรนะคะ จริงๆแล้วไม่ยากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดจำไม่ได้หรือว่าอยากจะปริ้นเก็บไว้เป็นแผ่นแล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thaicity ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
หรือถ้าคุณผู้ชมสนใจงาน ดี ไอ วาย หรือการทำอาหารฟิวชั่นนะคะ การตกแต่งจานแบบต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาร์ปวีคลับ ดอท คอม ค่ะ รับรองว่าเพลิดเพลินแน่นอนค่ะ